เอารถเก็บก่อน
ลุงจะเดิน
มาเดี๋ยวไม่รู้
เธอแกมาไง
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ วันนี้ ลุงพลกำลัง กิน อาหาร กินข้าวเป็น เนื้อจิ้มจุ่มนะครับ แล้วก็
อะไรอ่ะโอ้ยตายแล้ว
น้ำพริก น้ำพริกเจียวผมนะครับ
โอ้ นี่
อะไร
นี่เป้าหมาย
น่าสนใจลุง เดินไปป่ะ น่าสน เอ้าคือว่าลุงพันธุ์เคยไปแล้ววันนี้ ไปมาแล้ว
ผมไม่ได้ให้ดูภาพนี้เมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอก
โมเมนภาพนี่ดอก
ผมมีไปเห็นครับ
ไม่เห็นหรอก
ผมกล้องไม่จับ
อ๋อเป็นภาพนี้เมื่อกี้ภาพนี้เหรอ
ภาพป้าแตน
ตายแล้ว
ป้าแตนใส่เสื้อลาย
ภาพนี้ ท้องฟ้างามเลยเด้อ
สวัสดีคุณทวิน
บอกว่า ไม่รู้นะ
อุ้ยหาข้าวแก้วบ่ครับนี่
ปลาต้นที่ไหวอยู่บ้าง ปลาต้น
เคยไปเดินไปคำ
เดินไปนี่ไหวไหมเนี่ย
ที่ลุงจะเดินนะ
ลุงจะเดินนะ
ตอนนี้ครับลุงพันธุ์กำลัง
เดินไปไหน
อยู่กับพี่ครับ
เดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง กว่าจะข้ามน้ำหนาวได้
นี่
เดินไปนี่
โอ้
เดินข้ามเด้แบบไม่ได้ไหว้เด้
ไปแน่นอนครับถ้า
บอก
คดีที่ถ่ายนะครับ
แน่เห็นใจเห็นใจ
ตายยาอยู่
ลพบุรี
สมุย นั่งเรือข้ามฟากกันจะนี่จะเดินไป
รอไหมคะ
ไปด้วยไหม
ไปครับ
ดูท่าแล้ว
เดินไปได้
นี่
ก็ได้
เดินลุย
พี่ต้องตามไปเอาอันนี้
เห็นไหมสารวันไก่ทองอะไรน้ำบอก
โอ้
นครมาน่าจะประมาณ3 วันน่าจะโอเค
อะไรนะก้อยอ่ะเดี๋ยวผมเอามา
ไปนี่ออกภาคมุกดาหารไปท่าพนมนะ
เกิน
เกิน
เกินถ้าบัตรเกินมาแล้ว
อยากนั่งเก้าอี้
อ๋อ
นั่นไงเก้าอี้สีฟ้านะ
ไอ้ ลุงจิมมาไปลงนะนี่ลุงจิมไม่เข้ากล่อง
มา
เนี่ยภาพเต็มเลย
จุนะ
ดังนั้นแล้วเสือเราจะวันเปิดตัวมั้ง
เอาถ้าลงมานั่งอ่ะ
ถ้าคอยไปใช้คอยไปทางภาพผมถ่ายหรือเปล่านะ
ด้วยลุกทำไม
คนไหนก็น่าจะถ่ายอยู่นะ
คนถ่ายน่าจะถ่ายลง
กลัวว่าผมดังอ่ะ
นี่
ผมดังอย่างนี้
ค่อยก็ถ่าย
แต่ค่อยบอกว่าค่อยความคิดว่าเอาไปถ่ายใหม่เลยที่ร้าย
ต้นมาต้น
ไม่พี่ต่อนะย้ายมา
โอ้ยวันนั้นเราถ่ายเราไม่ได้ปรับกล้อง
ได้เห็นแต่หลังลุง
แล้วนั่นจริงๆต้องปรับกล้อง
ไม่ทำให้มันเป็น beautiful เลย
นั่งนี่แหละไม่ต้องอยู่ด้วยกันนี่แหละอบอุ่นดี
ลองนั่งดูดิ
ไปไหนกันมาเนี่ย
ไปกิน
ลุงเข้าไปนั่งดูดิ
อ๋อนึกว่าไปเขาวงมา
ว่าจะบัง
บอกไปตามหาหลวงตาเยียนเอ้ยหลวงตาบุญชื่อ หลวงตาบุญชื่อ
ไหม
ไม่เจอแกจำวัดครับ
โอเคโอเค
ฮะ
นั่งเลย
ลงตีไหมอยู่โรงเรียน
โอ้ดีนะท่านเดินไกลท่านยังจำวัดได้
เลย
จำวัดไม่ได้แย่เลยนะ
เอาอีกเล่นๆนู้น
มากินด้วยกัน
โอ้ยคนเหนียวตัวนี้บุกินหรอก
เอ้า พี่โตมาทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะข้าวเหนียวบ่
ข้าวเจ้าครับ
บ่แม่นดอก
ที่หา
กินเป็นระยะระยะว่ะข้าวเหนียวน่ะ
กินได้อยู่ครับแต่กินได้ไม่เยอะ
เป็นพระอันนั้นไม่ได้นะปฏิเสธไม่ได้
พี่ต้นจะตอบเหมือนพี่ชัยนะ
ต้นห้ามลุก แล้วก็คุณลุงห้ามลุกตอนนี้
พี่ต้น
อย่างไม่เดือน
พี่ชัยบอกกินมาตั้งแต่น้อย
เดือนดังเดือนเดือน ฮะ
พี่ชัยบอกกินมาตั้งแต่น้อยแล้ว
พี่ชายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
สงสัยไปฉลองน้ำผึ้งพระจันทร์กับ
อ้าว
มาลีจ้า
เอาพ่อมาต่อยกินเร็วๆเดี๋ยวเราก็ไปฉลองน้ำผึ้งกัน
ลุงพันธุ์พาเวา
ผมอำลำผมอำลำคือมันเป็นผมกลมกลม
แซ่บป่ะ
โอเคลำลำลำกลม
แดงจริงคือ
แดงคือแดงมาก
แดงจึงคืน
ดำปิดปี
ดำนี่คือดำมากดำเมี่ยม
ไม่ขยายนะมันขยายความ
แต่คนมันรอ
เหลืองเออนะ
แล้วคือเหลืองอลาม
เออเหลืองอลามเหลืองเออ
โล่งๆเลย
อันเว้าสีอื่นนี่มีขึ้นมาเลยว่าเลยความลอยมาเลย
องลงอ้วนองลง
อ้วนองลง
คืออ้วนองลงอ่ะองลง
อ๋ออ้วนองลง
จริงปิงคือรู้นิดเดียวนิดเดียวจริงปิง
องลงอึ้งลือ
ปากคือว่างฮะ
จึงคึง
จึงคืง
แดงจริงคืนนี้
จึงคืงอ่ะสีจัดจ้านสีจ้าอะไรพวกเนี้ยจึงคืง
ไปอีกดุนเลย
หูบ่
มาเหมาะแม่แม่
หูพี่ต้นหูว่า
หูครับ
อาจารย์เปิดตัวแล้ว
ยังครับ
สวัสดีคุณลีค่ะ
เรียกว่าอลี
เดี๋ยวปล่อย
จุ
นี่มาต้น
โตครับอาหารสิงโต
ด้วย
ทำไมเขาเรียกซอย
อาหารสิงโต
อร่อยนะครับ
รักนะจุจุ
คำขยายครับใช่แล้วครับ
โอ้ย
มันมีบอใบไม้ไงใช่ป่ะ
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ
จุจุ
จุ
รักนะ
แซ่บครับ
คุณเล้าคำให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ
ตอนเย็นนี่
สวัสดีครับคุณธนากรให้หัวใจพลังบวกมา
จะได้อิ่มท้องนอนหลับ
3ดวง
เรื่องกันแปลก
ขอบคุณครับ
รู้เรื่องแต่ไม่พูด
สวัสดีครับคุณน้อง
พี่ต้นกินสะเดาเยอะ
น้องการครับน้องการน้องการ
น้าหวานเลย
คุณยายแดงสวัสดีครับ
คุณน้องการนะครับให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ
บาต้นยังกินอย่างนี้ด้วย
คุณวันดี
กินบ้างวันละ
ใครยังไม่กดไลค์
วันละไอ้นี่
กดไลค์นะครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกินทุกวันกินกับข้าว
แต่มัน
ให้มันมีผัก
สวัสดีครับ
แต่ต้องลวกนะนี่มันสด
ครับ
กินโลดสดจะได้
สดมันจะ
แล้วครับ
เป็นมันจะเร่งเงินไป
แล้วนะครับกินแล้วก็กลับ
มันเร่งไงเขาของ
คุณปณิดาครับสวัสดีครับให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าเป็นผักลวกอะกินเยอะ
พี่ต้นทำอะไรอย่างนั้นขมเหรอ
สวัสดีครับ
ร้องไห้ทำไม
ให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ
แห่ผมนะ
คุณวิภามาศนะครับ
ผมจนปิดหน้าปิดตาไหม
ให้หัวใจ3ดวงมาครับขอบคุณครับ
ใจบริยาด
คุณอลงกร
ว่าให้
แซ่หลี
เจ้าเอ้ยข่อยบริยาเด้อ
อาหารอีสานบ้านเรานะครับอร่อยนะครับ
กินอยู่ดิ
มีจิ้มจุ่มด้วยนะครับ
บาฮาดู
คนที่
เมื่อดวงตานอน
ชอบกินดิบก็กินดิบนะครับ
บางคนบุญ
ไม่ชอบกินดิบก็จะกินแบบที่ลวกแล้วนะครับ
กินย่างไก่แท้
เป็นย่างหัวจะบ่ มันไก่
ยังไก่สิ
คือยังไก่เลย
มันใกล้เด้ถ้า
มันไก่ป่ะ
ใกล้โอ้ยจากเขาวงมาเนี่ยใกล้ๆเขาบุญ
แต่ว่าที่มาตรงวัดคนบุญ
ขึ้นไปโน่นวะทีนี้ ขึ้นไป
แกจะนอนวัดหรือแกนอนโรงเรียนแกจะไม่ค่อยนอนวัดนะ
ไม่รู้ครับ
โรงเรียนนะ
แต่เห็นว่าเขาว่าวัดคนบุญครับนี่ผมถามนะ
จะมาพักที่บนบุญ
สถานที่ต่อไปน่าจะไปวัดคนบุญ
เห็นว่าแกเคยมาอยู่ที่นี่
เออแกมาเคยมาอยู่ช่วง
คุณสุวรรณีนะครับให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับคุณ
แกไม่มา
ชลีนะครับให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับขอบคุณครับ
แกไม่ได้ผ่านมาทางนี้หรอก แกตรงครับไม่ได้เลี้ยวมา
สวัสดีครับคุณจัน
ไปนู่นก็
แรมนะครับ
มานี่ไงเนี่ย
ถ้ามานี่นะตรงเด้อ
มานี่ก็ได้ถ้าจำวัดอยู่นี่ก็ได้
ให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงนะครับขอบคุณครับ
ตรงนี้ยอดตกเยอะเลยครับคลิปหลักร้อย
พวกเราก็จะได้คอนเทนต์ถ่าย
สวัสดีครับคุณเพียมจันทร์นะครับ ให้หัวใจพลังบวกมา3ดวง
เออไงหลวงตาครับนี่มาอยู่นี่
อียะไอ้
โอ้ยป่งแล้ว
ซาซิมิ
ครับสวัสดีครับ
เอาแจ่ว
ก็ไปตามหลวงตาก็เดินไปใกล้หลวงตาก็
ที่เกรงใจเหมือนคุณ
ที่ขาข้างหนึ่งก่อนหลวงตาครับไปบ้านกกอกนะครับโดมสุรพีเรา
คุณวินนะครับ ซัมซุงนะครับให้หัวใจพลังบวกมา3ดวงครับ
หลวงตาปฏิเสธหรือเปล่า
อาหารของราชา
สิงโตครับ
สิงโตสิงโตเป็นราชาของสัตว์ป่า
คุณ ประนอมนะครับ สวัสดีครับคุณประนอมกดให้แล้ว
จริงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ดูยังไงเป็นราชาสัตว์
สิงโต
แต่ลิซ่านะครับ
สิงโตกับเสือไม่เคยเจอกัน เพราะเสือมันอยู่เอเชีย สิงโตมันอยู่แอฟริกา
บวกมา3ดวง
ไม่เคยเจอกัน
จำไม่ได้
เป็นราชาของคนละอย่าง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
อันนี้เรื่องจริง
นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ